Hi everyone 안녕하세요 สวัสดีค่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ มื้อนี้มาย่างตลาดซีฟู้ดมาร์เก็ตที่ประเทศเกาหลีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เกาหลีนะคะ มาหาซื้อปูอลาสก้านะคะ มาลงที่รถไฟสถานีWorld Cup ตอนนี้คือไม่รู้จะไปทางไหนอยู่ ดูในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูในแอปบอกทาง มั่วๆซั่วๆกันอยู่ เดี๋ยวเราดูว่าวันนี้จะได้กินไหมคะ ตลาดมันเป็นตลาดเหมือนขายของทะเลอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้กำลังหาอยู่นะคะ ไปตามป้ายบอกทางอยู่ แต่ก็หลงๆนิดนึง เพื่อนๆ เนี่ยเดินมาในที่สุดก็เจอนะคะ ฝั่งไปฝั่งตรงข้าม ไอ้นั่นน่ะจะเป็นตลาดนะคะ 마포농수산물시장 นะคะ ตลาดนี่ค่ะ เดี๋ยวรอข้ามถนนนะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆเด้นี่นะคะ พอเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลย จะมีพวกซีฟู้ดหอยกุ้งโอ้ มี
하루 팔고 그냥 버려버려요.
โอ้ หอยนางรมก็มี ปู หอยแครง โอ้ ตัวใหญ่มาก นี่ค่ะ หอย เดี๋ยวเล็งไว้ก่อน เดี๋ยวมา แล้วก็นี่ก็จะเป็นปลาสดๆ เยอะค่ะ ก็โอ้อันนี้ก็จะเป็นกุ้ง อันนี้ก็จะเป็นหอยนางรม หอยเชลล์หอยทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ก็จะเป็นสดๆนะคะ หอยเป๋าฮื้อก็มีปลาหมึกนะก็มี ตลาดเนื่องจากตอนนี้เป็นเวลาที่เขาทำงานแล้วก็ไม่ใช่วันหยุดนะคะ คนก็จะน้อยนิดนึง นี่ค่ะ ที่ทำสดแล้วทานแล้วได้เลยก็มีนี่ค่ะ แบบนี้ที่เขาทำอันนี้คือ
이게 얼마 예요?
อันนี้คือ
15만 원.
ตัวนี้คือ 150,000 นะคะ ที่เขาเห็นเขา
보세요, 언 니. 이게 살이잖아요.
เห็น อ่า
그럼 하나는 찜하고, 하나는 회하고, 여기는 탕하고.
เนี่ยเขาคุยกันอยู่นะคะ นี่ค่ะปลาเยอะเลย นี่ แต่ว่าเป้าหมายเราคือ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ เนี่ย เป้าหมายเราคือตรงนี้ 안녕하세요 한 킬로 1kg 얼마네요?
어?
그 이거
제가 1공지 6만
하?
6만 8천 원.
68,000원이요?
네. 이거는 8만 8천 원.
어, 이거 큰
이거.
네,
이거는
이거
1.5.
1.5kg요? 아, 혼자 먹어.
혼자 조금 작은 거.
아,
하나 드려요?
그냥 이거 하나요.
좀 작은 걸 하나 줘.
네. 이거
이거 커. 크죠?
몇 킬로요, 언니? 이거 몇 킬로요?
요거 1.1.
아.
1.4.
괜찮아요.
10만 천 원, 10만 원.
아, 언니 해
네?
괜찮아요? 네.
네. 손질해서
나 집에 먹고.
집에 가져간다고 포장?
네, 포장요. 그냥 해 주세요. 네.
포장.
네.
손질해서 아니면 통째로.
เดี๋ยวเขาจะนึ่งให้เรา ท่านในกรณีที่ว่าเราเอากลับบ้านก็คือจะนึ่งให้เราเสร็จนะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องไปนึ่งเอง ส่วนถ้าใครไม่อยากไอ้นี่ก็คือขึ้นไปกินเนี่ยข้างบนค่ะ ก็จะเป็นข้างบนมันจะเป็นร้านอาหารนะคะ ก็คือขึ้นไปกินได้นะ ไอ้นี่จะมีกุ้งด้วยค่ะ lobster แล้วก็ปูด้านบนจะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ ด้านล่างก็จะเล็กลงมาหน่อย แต่ว่าไอ้นี่คือเอาไซส์เล็กก็เพราะว่ากินคนเดียวค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ เราก็จะมีด้านในด้วยนะคะ จะมีอีกร้านหนึ่งก็ใหญ่เหมือนกัน นี่ค่ะ ร้านนี้ก็จะมี อ๋อ นี่ค่ะ ก็จะเป็นปูเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เยอะอยู่ แต่ว่าก็จะเป็นไซส์เล็กลงมานะคะ นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับอาหารทะเลทั้งหมดเลยนะคะ
พอสุกแล้วเขาก็ใส่กล่องให้เราค่ะ แต่ขากลับนั่งแท็กซี่นะคะ เพราะว่ามีซื้อหอยซื้อกุ้งซื้ออะไรอีกหลายอย่างเลยนะคะ ต้องนั่งแท็กซี่แล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ 사랑해요.